สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็มาจากรัก3 5เนหาเมาจากตลาดเนะคลิปนี้กะสีเป็นอีพีเนะต่อจากที่แกวตาก็ซอป,ปิงไปตลาดเนะตอนนี้ก็กําลังพากันกันกบเนะพี่น้องกะสีมาเว้าซู่ฟังเลยพี่น้องระวางทางกลับเนะว่าราคาเคร่องค้องอยูอ่ตลาดลัก3 5หค่อนข้างแพงน้อยนึงเนะพี่น้องเป็นหน,น,นันนี่เป็นแบบพักกับแห้งเนะเป็น ปากะแหงเนาะหรือว่าเป็นหย่อนว่าเกวตาบดาย,ยู่บานดนบ่พี่น้องเป็นปีเนาะบดาย,ยู่บานอาจจะเป็นแบบนี้กระไร้เนาะทุกคนเพราะว่าเฮากับบดาย,ยู่เฮงเครื่องของมันราคาขึ้นเฮ่ากับแปลกเนาะเพราะว่าแต่ละปีเครื่องข้อมันกระิขึ้นปกติอยู่แล้วเนาะทุกคนแห่งประเทศเฮาเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเงินกระเฟฟอแหงแบบแหงมันคล้องขึ้นนะนะพี่น้องแต่ก็ป้าน,นิ่นเนาะพี่น้องสิบ่าเทงป้าน,นิ่นโลหนึ่งหกสิบห้าพัน หกสิบพันประมาณนี้พี่น้องเอ้ยกระโตใหญ่เติบอยู่แต่แกวคิดว่ามันแพงนะนะสมเทียบคือแต่ก่อนโลนึงสามสิบพันะขัดขึ้นทบเคืองเลยพี่น้องคูณสองเลยโอ้แต่ว่าจึงแห้งราคาไปกระตุใจใจอกันเนะแต่ว่ากระต้องซื้อนะอหลรพี่น้องนใน่อมใจว่าคนที่อยู่บ้านเนี่ยเขาอยู่เขากินจังได้พี่น้อง จักว่าเขาเห็ดเบียกเห็ดงานได้วันหนึ่งเธอไรเนาะน้องอันนี้กะถ้าเบื้องอีกต่อไปเนาะเพราะว่าแกพอม,มีน้องเคยหรือว่าพ่อเม่ที่เพิ่นอยู่บ้านนอนสิไเปถามเพิ่นว่าเป็นจังไดมาจังไดเห็ดเบียกได้วันหนึ่งเธอไรนอนทุกคนกันนั่นแหละบางมือเข้ากับคือสีบรได้สืออ่อนาะทุกคนอยู่บ้านนนะาเพราะว่าบรรยากาศบ้านเฮามันกะพอมีหาอยู่หากินอยู่เนาะแต่ว่ากะบ,บ่ถทั้งขันว่าวิรร์สื่อได้ทุกคนก็ต้องสือ่อแต่ว่ากะบ,บางมือนาะทุกคน นั่นละ่ะบานเฮาเมืองเฮานีก็คือบรรยากาศแคมทางค่ากับไปบานหวยยางนาะทุกคนบรรยากาศดีแห้งคอยหันติดใจบานหวยยางนอะพี่น้องเป็นปลาดงพงไผ่แบบว่าพวกไม้ไนกันย่งหลายนะพี่น้องคักอยู่พี่น้องเลยการสำหรับคลิปหนีนอะถาเบาพิษเบาผาดประกันใดก็ต้องขอทุขคอภัยน้ำเนื้อเพราะว่าอันแก่มหมโอ้โหอรีนอนเหลืองเครืองคล้องราคาฮะแต่ว่า มาเห็นมันของแพงกัเว้าไปตามเนื้อผาที่เทาเห็นเนาะเพราวะว่าแกวดรอยุบานโดนพี่นนองกับมีส่วนหนึ่งที่เท่าโมหูเน่อีกส่วนหนึ่งที่เทาหูนห่เนพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันหยบเปลี่ยนไปตามการเวลาเนาะทุกคนอันนี้ก็บ่ติเนาะแต่ว่าเท่ได้อยุบานโดนนะนะมาเห็นน,น,น,นะนะเราเท่ากันเลยใดแบบว่าบรรยายออกมาในคำบอกคำวา,า,าที่แบบว่าเออมันกัร,ราคาแพงนะทุกคนแต่มันกับแพงดีดีเด้พี่นนองก็คือ คนที่อยู่บ้านนะเขาก็ยังหวาว่าแพ่งเนาะนั่นแหละจักซีเฮ็ดแนวดพี่น้องต้องทําใจหลยๆเนาะขอนี้อ่ะพี่น้องเบาๆไร้เหลืองเครื่องของราคาะเข้าเห็ดยังพอดได้อยู่แล้วเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ต้องประหยัดใส่ประหย,ยัดซอยแล้วก็ห้าอยู่ห้ากินตามธรรมชาตินะเนาะเั้งๆงเถื่อจังสือเถื่อนะพี่น้อง เขาจากบเบดเงินหลายเนาะทุกคนถ้าไพาที่มีหลูกล้านทํางานอยู่ประเทศไทยกระโศกดีไปเนาะพี่น้องแต่ถ้าไพโบมีหลูกล้านไปกรุงเทพก็ต้องลินลนกันต่อไปเนาะบองพีกเป่งนัวกันยังแพงเลยพี่น้องท่งหนึ่งเศรพันสิบแปดพันสิบเจ็ดพันประมาณนี้เนาะพี่น้องโอ้่อยคิดว่าถ้าว่าสามันเศร้าบานแบบสีว่าจะได้สศ้าบานสมันธรรมดาแบบว่าบบมีเวียกมีงานเห็ดคักแน้โบมีงานประจำํำนะทอเจอยู่แบบหากินไปวันวะันนะ จะเขาเสียเอาเงินใช้ซื้อนาอพี่น้องกต่ตัวนี้แหละเห็นใจแต่ว่าเฮ็ดยังได้ได้พี่น้องเครื่องคอมันกับแพงขึินคูมือคูมือนาะต้องทํำใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยขี่รถมากกับมาหอดนี่ก็เห็นเพื่อนบ่าพรสตูริโอนาะแต่ว่าเรา่บยูเพื่อนคอยเองก็อยากไปถ่ายคลิปน้ำเล่าอยู่นาอเพราะว่าคอยเป็นเอซเล้วคอยติดตามเม่งเล่าตลอดแต่ว่าแซตไปห้าไอ้แล้วแหลเนาะแต่ว่าเรา่บยูเราบอกว่าเราไปธุระข้างนอก ส่วนนี้เราอยู่ทั้งนอกตลอดน้องทุกคนปนันล่ะก,ก็เลยบอได้เห็นบ่าวพรซ้ำพี่น้องเลยยูทูบเบอร์บานหัวย่างก็ไล่เติบเนาะพี่น้องกับอ่าเวียนหาท้ายคลิปก็ผู้นั้นผู้นี้อยู่แต่ว่าหลายๆคนคนกับเศร้าเฮ็ดไปแน่แล้วกะมีเนาะบางคนกันยังเฮ็ดอยู่กะมีเนาะก,ก็คือเศร้าพิงก์เศร้าลาเนาะสองแล้วถือแบรนด์เนาะพี่น้องจริงๆอ่ะพิงกกับอาลาห่างกัน มักเฮ็ดคือกันเนาะแต่ว่าสองเราถือแบนเนะี่ยเราก็เลยรอดถากอนบางเธอกูสองไดนะ๋เนาะกับพระท่าน,นเนีเฮดยั้งร้ายกับลอดถากอนอยู่ในระยะสวงหนีเนาะพี่เนาะเราก็รอดถาไปเรื่อยๆแหละกับเพราว่าสิกูได้หรือว่ากูบ่ได้เนาะถ้ากูบ่ได้แล้วก็คือสิได้เฮ็ดสองไม้เนาะพี่นะ้อง นั่นละพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดเบียดเฮ็ดงานีนแต่ละมองแต่ละบอลนี่ก็มีปัญหามีอุปสรรคบอกคือกันเนาะทุกคนเฮ็ดยูทูบกับอุปสรรคไปอีกแบบหนึ่งเฮ็ดเบียเฮ็ดงานประจํากับอุปสรรคไปอีกแบบหนึ่งหลายอย่างเนาะในใดกับสูสูเนาะทุกคนรวมทั้งตัว่อยเองกับสูคือกันพี่น้องเอ้ยอ่ามาเฮ็ดคลิปครั้งนี้กับตั้งมุกต่างใจคือกันนั่นแหละพี่น้องเฮ็ดคลิปทายถอดออกห้พราแม่พี่น้องเบื่องเนาะวิถีชีวิต เ้าบานหรือว่าคลิปไลฟ์แบบไลฟ์สไตล์นอะแบบว่าสไตล์ข่อยเองเลยแหละพี่น้องเอยแบบไทยเหมือไปกอดน,นอะส่วนนี้มียังกะไทยไปกอนเพราะว่ามักทายคลิปนะนะพี่น้องตอนนี้กาลัางต้มปลาสิเเ็ดน้าแกงฝุ่นพุ่นเศาปิงเก็บตอนนั้นอยู่เก็บใบขี้หูนานทุกคนเก็บใบขี้หูมาใส่ พักห้าเก็บในสวนครัวเนาะทุกคนของแก้มหรือว่าเป็นพักกับปลาไเนาะเมือนี้ซื้อมาจากตลาดกำลังพดถึงทุกคนอายค่ะมันเปื่อยผเปีเอยก่อนจักหน่อยเนาะนี่ทุกคนเดี๋ยวสิบอกวิธีเห็ดเนาะที่เห็ดก็คือต้มปลายมันเปื่อยแล้วก็ออกมาตำเนาะใส่กระบอกพริกที่เ้าต้ม ต้มปลาต้มพริกใส่กันหัวขาซาขันค่อยเฮ็ดอยู่บ้านกับใส่ใส่หัวคิงน้ำเนาะแต่ว่าอยู่ในบ่มีเนาะหรือว,ว่าเราบ่เคยกินเนะาะก็เฮ็ดตามแบบอาเนาะทุกคนแล้วก็ใส่ลูกศีนน้ำท้าให่หนำเดือดก่อนเนาะตอนนี้เพราะว่าห้าโปร่งไปสักพักหนึ่งเ่าเอาไปขวกใส่กระริกนะทุกคนน้ำยากะทิปลาปลานิลเนาะทายมันห่าานอนๆก่อนทุกคน ประเภทปันไดเนาะอหอมมะลิหอมกะทิไฟกำลังขึ้นเนาะนี่คือพักของ,งเราเนาะทุกคนน้ำแกงข้าวปุนก,ปปกันแล้วเนี่ยชิปปี้ใ <c oughs> บใส่กันไม่ใช่ตลรางเลยอเฮ้ยสาวปิ้งเก็บพักในสวนมาใส่ผักเสือ,อข้าวุ ของเงินจะกกันอีได้หนิทุกคนโมเมนต์คนมาเจอไทยเลี้ยงได้เลี้ยงกันเอง <laughs> ของเงินจะกกันเนาะไปซื้อมาอยากแ้้โอยนี่น้ำยาขับปุ้นน้ำยากะทิเนาะขันยูไทยเพิ่งเ,เอจอตอนนี้ก็ตักได้แล้วทุกคน <laughs> ตาเอามากสิเป็นประมาณนี้แหละบดสีแดงเนาะเพราะว่าเห็ดแบบว่านั้นเผ็ดยันลูกกินน้ำอะไรเนาะเพราะว่าลูกยันลูกขยาก็ไห <c oughs> ลูกกินนำ้ำอะไรํำนีแหละมันจะโปรเจบกระพาอนมาทุกคนตอนนี้ก็นจะขอตัวไปกินกันเ้อตอนกินก็เอากล่องไปตั้งอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าลืมกดพี่น้องเอ้ยเป็นตา,นายนมันใจขนาดว่าตัวเองกดตั้งกล่องปลาไหวาเลยบเด็กดสำนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเดอ้อสำหรับคลิปนี้กระจ้ใบสมนีแล้นะนาอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิง่งให้พร้อมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทีขอลาไปก่อนเดอ้อสบายดีสวัสดีค่ะ